สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจนะเป็นอะไรที่ปัญหาโลกแตกที่ชาวบ้าน คือเอือมละอานะฮะเวลาจะไปแจ้งตำรวจไม่รับแจ้งบ้างไล่เขาหนีบ้าง บอกไม่เป็นความผิดบ้างนะรับแจ้งไม่ได้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเฮ้ยเขามีอำนาจเอ้ยมันเป็นทรัพย์ของเขาเขามีสิทธิ์เอาไปได้ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม้เบื่อไม้เมานะฮะเวลาเราไปแจ้งต่อท้องที่ที่เขามีอำนาจสอบสวน นะครับตำรวจเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้ารับนะเขาก็ต้องมานั่งพิมพ์งานพิมพ์อะไรมันเป็นช่องทางที่บอกถ้าไม่รับอ้วก็ไม่ต้องทำงานเงินเดือนอ้วก็เท่าเก่าแต่ถ้ารับเพิ่มภาระ ฉะนั้นจึงเกิดปัญหาที่ว่าเฮ้ยมีความคิดนะฮะในการที่ไปแจ้งเขาก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับบอกเขตอำนาจอยู่ทางนั้นบ้างทางนี้บ้าง นะครับการกระทำไม่เป็นความผิดบ้างทรัพย์ของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเอาไปนะฮะอันนี้เป็นสินสมรสถึงเขาเอาไปก็ไม่เป็นยักยอกทรัพย์ จึงเกิดปัญหาในการที่เวลาเราไปแจ้งความตำรวจหนึ่งบอกไม่เป็นความผิดบ้างไม่รับแจ้งบ้างส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ว่าเมื่อเขารับเขาต้องมีหน้าที่ในการที่จะพิมพ์ นะในการที่จะสอบปากคำแล้วส่งเรื่องตั้งสำนวนซึ่งเงินเดือนเขาเท่าเดิม นะครับแต่เวลาเราเขารับเขาก็ต้องมาแบกงานที่เขาจะต้องทำจึงเป็นอีกหนึ่งปัญหาในการที่เจ้าพนักงานตำรวจบ่ายเบี่ยงไม่อยากรับแจ้ง ถามว่าในเกี่ยวกับเรื่องนี้เฮ้ยทำไมเขาต้องบังคับให้ลงที่พนักงานสอบสวนคนนั้นที่จะต้องรับผิดชอบเวลาเราไปแจ้งต่อคนที่เขารับผิดชอบเขาจึงไม่อยากที่จะรับเพราะมันมีกฎหมายบังคับไงฮะปวิอาญามาตราสิบแปดนะฮะกำหนดไว้ว่าในกรณีความผิดเกิดขึ้นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจนั่นคือเป็นพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เหตุเกิดอ้างหรือเชื่อได้ว่าเกิดในเขตอำนาจของตนพนักงานสอบสวนคนนั้นจึงจะมีอำนาจในการสอบสวนได้ ถามบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าพนักงานสอบสวนสอบโดยไม่มีอำนาจผลจะเป็นยังไง นั่นคือการสอบสวนเสียทั้งหมดเลยเวลาส่งฟ้องไปที่ศาลศาลยกฟ้องเนื่องจากการสอบไม่มีอำนาจสอบตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบศาลจึงต้องยกฟ้องนะฮะตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเป็นการสอบสวนที่มิชอบนะเมื่อการสอบสวนที่มิชอบจึงไม่สามารถที่จะนำมารับฟังลงโทษผู้ต้องหาหรือจำเลยได้ นั่นคือเป็นบทบังคับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบังคับต้องไปแจ้งที่คนที่เขาจะต้องรับเรื่องที่เขาจะต้องทำงานที่เขาจะต้องสรุปสำนวนเพิ่มภาระให้เขาปัญหามันเลยเกิดนะฮะ ชาวบ้านประสบปัญหาเยอะนะฮะไปแจ้งไม่รับไปแจ้งบอกไม่เป็นความผิดไปแจ้งไล่กลับไปให้เจรจากันบ้าง ต่อมานะฮะต่อมาปัจจุบัน สมัยอของท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะ จึงมีการประกาศคำสั่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมานะครับเพื่อที่จะ บังคับเรื่องนี้เลยนะครับว่ากรณีนี้ ประชาชนซึ่งเกิดเหตุนะฮะสามารถที่จะเข้าแจ้งความกับทางสถานีตำรวจ ได้ทั่วประเทศแล้วนะฮะ คืออพอจะทราบกันหรือยังในคำสั่งตรงนี้ เขาประกาศให้มีผลมาตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนสองห้าหกสี่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมา ชี้แจงในส่วนของคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนี้นะครับ คำสั่งตรงนี้ ถือว่าเป็นคำสั่งสตชที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกสี่ นะครับเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์หรือกล่าวโทษกล่าวโทษนอกเขตอำนาจการสอบสวน นะครับกำหนดเป็นคำสั่งเลยนะฮะคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย นะซึ่งคำสั่งนี้มีผลไปเรียบร้อยแล้วเก้าเมษายนสองห้าหกสี่นะฮะเอี่ยมอ่องเลย ประกาศนะฮะคำสั่งฉบับนี้กำหนดว่าเมื่อมีผู้นะฮะข้อสี่เมื่อมีผู้เข้าแจ้งความต่อตำรวจหรือพนักงานสอบสวนนอกเขตอำนาจนะครับ ให้ผู้รับแจ้งรับคำแจ้งนั้นไว้ นะครับ หากกรณีว่าเป็นการมอบอำนาจก็ให้ขอหนังสือมอบอำนาจจากคนที่มาแจ้งด้วยให้ถูกต้องนะครับเขาบอกให้รับเลยนะฮะข้อสี่นะกรณีมีการแจ้งความอย่างเช่นว่าตามปวิอาญามาตราสิบแปดบอกว่ากรณีเกิดเหตุในเขตอุดรธานี คุณต้องแจ้งต่อพนักงานสอบสวนในเขตอุดรธานีจึงจะมีอำนาจในการสอบสวนโดยชอบศาลจึงจะพิพากษาได้แต่ทุกวันนี้ตำรวจเขาออกมาอาออกข้อบังคับตรงนี้มาเพื่อให้รับแจ้งและส่งเรื่องพูดง่ายๆเป็นบังคับในหน่วยงานเขาจะแจ้งที่ไหนก็ช่างนอกเขตนะฮะจะไปแจ้งที่ขอนแก่นหนองบัวลำพูหนองคาย พนักงานสอบสวนผู้รับแจ้งจะต้องรับเรื่องไว้นะฮะหากมีหนังสือมอบอำนาจก็ให้ส่งหนังสือให้รับหนังสือมอบอำนาจกับคนที่มาแจ้งด้วย ทีนี้เมื่อรับแล้วนะฮะ ข้อห้าเขากำหนดว่า ในลักษณะคำแจ้งที่มีลักษณะเป็นการแจ้งนอกเขตนะครับ ตรงนี้ก็ให้ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะในกรณีข้อห้า โดยต้องให้ระบุปรากฏรายชื่อที่อยู่ของผู้แจ้งลักษณะความผิดพฤติการแห่งการกระทำความผิดความเสียหายที่ได้รับ ชื่อรูปพรรณผู้กระทำความผิดนะครับ โดยไม่ต้องออกเลขคดี คือให้รับเรื่องไว้นะครับ แล้ว ในส่วนของการรับเรื่องให้ปรากฏข้อมูลตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะชื่อที่อยู่ผู้แจ้งที่ติดต่อได้นะฮะกรณีความผิดลักษณะความผิดพฤติการความเสียหายที่ได้รับให้ลงในรายงานประจำวันเลยเมื่อเราไปแจ้งคำสั่งตัวนี้บอกคุณต้องรับแจ้งและให้มีรายละเอียดตามนี้ นะครับนอกจากนี้ข้อห้าเขาบอกว่าความผิดอันยอมความได้แม้นจะร้องทุกข์นอกเขตนะฮะแต่หากร้องทุกข์ภายในสามเดือนนับแต่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดถือเป็นการร้องทุกข์ที่ชอบด้วยกฎหมายอายุความหยุดทันที นะฮะ ไปแจ้งนอกเขตอย่างเช่นเหตุเกิดที่เชียงใหม่จะขาดอายุความ เรามาร้องทุกข์ที่อุดรธานีนะฮะภายในสามเดือนนะคดีความผิดยอมความได้ถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับคดีอายุความระงับลงทันที ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกสถานีตำรวจซึ่งใกล้บ้านเราร้องทุกข์ได้ทันทีเลยนะครับ ในส่วนข้อเจ็ดนะครับ เมื่อรับคำร้องทุกข์แล้วนะฮะเจ้าพนักงานผู้รับเรื่องจะต้องมีการลงรายงานประจำวันนะครับ และจะต้องส่งรายงานไปยังพนักงานสอบสวนซึ่งมีอำนาจโดยเร็วนะครับ เมื่อพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องแล้ว ให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ดำเนินคดีต่อไปเลย ต้นทางรับเรื่องส่งไปที่พนักงานสอบสวนซึ่งมีอำนาจพนักงานสอบสวนหรือสันทาหัวหน้าสถานีซึ่งมีอำนาจถ้ารับเรื่องแล้วต้องจ่ายสำนวนให้พนักงานสอบสวนดำรับผิดชอบดำเนินคดีต่อไป นะครับ ทีนี้ ในส่วน ของว่า เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วให้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนรับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้บันทึกรายงานที่รับเรื่องนะครับ สองก็คือออกหมายเรียกผู้ต้องหาไอ้ผู้แจ้งโทษนะฮะออกหมายเรียกผู้แจ้งมาบันทึกการสอบปากคำ คือพูดง่ายๆพนักงานสอบสวนปลายทางซึ่งส่งไปเขาจะต้องมีหมายเรียกตัวผู้แจ้งให้ไปให้ปากคำต่ออยู่ดีเพราะว่าการรับเรื่องร้องทุกข์นอกท้องที่นะฮะยังไม่ถือว่าเป็นการสอบสวนที่ชอบเขาก็จะมีหมายเรียกให้ไปให้ปากคำเพื่อดำเนินคดีอีกทีหนึ่งนะครับ การส่งประเด็นนะฮะเขาสามารถที่จะส่งประเด็นมาให้พนักงานสอบสวนในท้องที่ที่รับเรื่องนะฮะสอบปากคำแทนก็ได้ในกรณีว่า สามารถที่จะดำเนินการนะฮะถ้าเกิดว่ากรณีเพื่อความสะดวกเขาก็สามารถที่จะดำเนินการให้ได้นะครับ ทีนี้ว่ากรณีว่าเป็นการรับแจ้งส่งเรื่องไปแล้วปรากฏว่าพนักงานสอบสวนซึ่งรับเรื่องปรากฏไม่มีเขตอำนาจหรือไม่มีอำนาจในการสอบสวนในคำสั่งตัวนี้ยังกำหนดให้ส่งเรื่องต่อไปยังพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจที่แท้จริงนะฮะพูดง่ายๆคุณไม่ต้องเป็นเก้าอี้ดนตรีในการที่จะชิ่งกันไปชิ่งกันมานะฮะหรือโยนความผิดโยนอำนาจโยนหน้าที่ให้กัน ตรงนี้ก็ถือว่าตัดปัญหาในการที่ประชาชนเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วถูกปฏิเสธ ทีนี้เราไปแจ้งท้องที่บอกเฮ้ยอัวไม่ได้ทำอัวรับเรื่องไว้อัวส่งให้ นั่นถือเป็นความสะดวกเลยนะฮะที่เขาจะไม่ปฏิเสธเขาจะไม่ไล่หนีเขาจะไม่รับเรื่องเพราะว่าเขารับเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพิมพ์หรือมาตั้งสำนวนนะฮะไม่ได้สร้างความยุ่งยาก ต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์นะฮะกรณีความผิดเกิดขึ้นเราสามารถแจ้งความได้ต่อพนักงานสอบสวนทุกท้องที่ทั่วประเทศนะฮะทีนี้ไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องแย่งกันละและกฎหมายหรือคำสั่งสตช.ตรงนี้มีผลตั้งแต่ เก้า เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่าอยากประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันใครใกล้ที่ไหนแจ้งที่นั่นชอบที่ไหนแจ้งที่นั่นได้แล้วพนักงานสอบสวนใกล้บ้านของคุณจะส่งเรื่องไปท้องที่ที่มีอำนาจต่อไปนะครับอย่างนี้แล้วเมื่อเขาได้รับการแจ้งเขาต้องรับการที่คุณจะปฏิเสธก็ถือว่าคุณมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกัน นะครับไปแจ้งแล้วปฏิเสธทีนี้ก็ต้องถือว่าใช้ระบบเดียวกันในการที่ถือว่าคุณละเว้น นะทีนี้เมื่อเราไปแจ้งทุกท้องที่นะครับเราก็สามารถที่จะอ้างบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้โดยเสนอคำสั่งสตช.นะครับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกสี่ นะครับสามารถที่จะอ้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สผอ.ที่เราไปติดต่อได้หากไม่ยอมรับก็หนึ่งห้าเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ต่อไปก็เลือกกันเองนะฮะชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นฝากบอกต่อกันฝากประชาสัมพันธ์ด้วยมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆ ทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ